โปรลดสนั่น Supersale ได้รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท มีคันไหนบ้างไปดูกัน Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Standard Cab ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่า Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล Standard Cab เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปด ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับตู้ทึบเก๋ๆ ไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ Toyota Revo สองจุดสี่ เจ Single Cab เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบห้า ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท พลอยไม่ขาย รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งแสน บาท เหลืออยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าเท่านั้นเอง กระบะตู้ทึบเชิงพาณิชย์ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ Chevrolet Colorado สองจุดห้า X Cab แอล ที แซด เจ็ด เอ็ด เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พลอยไม่ขาย รับส่วนลดไปเลยค่ะ ห้าหมื่น เหลือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน กว่าเท่านั้น Isuzu D-Max สองจุดห้า วี จี เอส แซด ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พลอยไม่ขาย พลอยขายเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าเท่านั้น Toyota Hilux Revo สองจุดแปด J Plus Single Cab ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา ราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท พลอยไม่ขาย พลอยขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกพัน กว่าเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับรถกระบะที่ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท มีคันไหนที่ถูกอกถูกใจลูกค้ากันไหมล่ะคะ บอกเลยค่ะว่านานทีปีหนจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะ ของดีไม่ได้มีบ่อยๆ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ